ค่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะคะอิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้ว ยังไม่เคยประสบความสำเร็จหรือยังไม่เคยทำเลย คอยติดตามในคลิปนี้นะคะอิ๋วจะพาทำแบบง่ายๆ 7 วันเห็นผลกันค่ะ ก่อนอื่นอิ๋วขออนุญาตแบ่งปันความรู้เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าจุลินทรีย์ตัวนี้ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ในสวนหรือเขามีข้อดียังไงหรือเขามีคุณสมบัติยังไงทำไมคนถึงชอบทำกันกังนะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยมีใช้กันมาแบบนานมากแล้วนะคะต้นตำรับเข้ามาจากเมืองญี่ปุ่นเลยเขา ทำการวิเคราะห์วิจัยค่ะทางพวกนั้นเขาจะเก่งกันนะคะแล้วบ้านเมืองเราก็จะซื้อมาแล้วก็มาขยายต่อค่ะ ใช้กันโดยแพร่หลายถึงทุกวันนี้นะคะส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกทำเกษตรอินทรีย์นะคะเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยจุลินทรีย์มันจะมีหลายชนิดนะคะมีทั้งจุลินทรีย์ดีจุลินทรีย์ไม่ดีจุลินทรีย์ที่มีพิษหรือ ไม่มีพิษอะไรประมาณนี้นะคะและส่วนมากก็จะกินแป้งกินน้ำตาลเป็นอาหารแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะเขาจะกิน ของเน่าของเสียเป็นอาหารนะคะซึ่งอยู่ในรูปของก๊าซ ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่เรียกว่าก๊าซไข่เน่านะคะ ก๊าซตัวนี้เนี่ยจะเป็นพิษต่อคนและสัตว์เลยนะคะจะไม่มีประโยชน์เอาซะเลยแต่ถ้าโดนจุลินทรีย์ตัวนี้กินเข้าไปก็เรียบร้อยสะอาดซึ่งมีผลดีกว่าพวกเรา ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมากๆเลยทีเดียวนะคะ พวกเรานิยมเอามาใช้ในระบบเกษตรนะคะเพราะว่า ส่วนมากแล้วดินเราทุกวันนี้นี่โดนทั้งสารเคมี ทำลายซะจนแบบว่าดินเราเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะคะจุลินทรีย์ในดินในธรรมชาติเนี่ย หายากและไม่ค่อยมีแล้วอยู่ในป่าลึกๆนู่นนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้เอาตัวนี้มาเสริมนะคะลดลาดลงไปในดินเพื่อฟื้นฟูดิน ปลดปล่อยธาตุอาหารในดินนะคะซึ่งเขาจะเอาไปย่อยสลายมูลสัตว์ที่เราใส่เข้าไปโดยตรงให้กับพืชที่เราเรียกปุ๋ยคอกอะค่ะใส่เข้าไปเนี่ยใน เขา พืชเราจะกินไม่ได้ในทันทีนะคะเขาต้องอาศัยจุลินทรีย์ตัวนี้ไปย่อยเขาก่อนนะคะออกมาในรูปของฮิวมัสเป็นเมือกเป็นอะไรทำนองนี้นะคะออกมาเป็นแบบนี้แล้วพืชถึงจะเอามากินได้ซึ่งกว่าพืชจะกินได้ ก็ใช้เวลานานกว่าจุลินทรีย์จะย่อยสลายได้เนี่ยจะใช้เวลานานมาก นะ มันถึงเป็นสาเหตุที่ว่าใส่ปุ๋ยคอกแล้วแบบบางคนก็บอกไม่ได้ผลงามช้าไม่ทันใจสู้เคมีไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าการ ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยพอเขาจุลินทรีย์เขาย่อยสลายเป็นฮิวมัสและพืชเอาไปกินได้แล้วเนี่ย จะทำให้ดินเราดีแล้วก็มีคุณภาพไปยาวนานแล้วก็พืชสามารถกินไปได้ยาวๆแล้วก็เขียวทนเขียวนานนะคะต่างจากเคมีนะเพราะว่าเคมีนี้ใส่เข้าไปปั๊บพืชก็ได้กินปุ๊บเลยแล้วก็ กินแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะคะไม่เหลือไว้เหมือนปุ๋ยอินทรีย์เรานะคะ โอเคเรารู้ข้อดีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอิ๋วจะพาเพื่อนๆทำนะคะอย่างที่ จั่วหัวไปในตอนต้นแล้วว่าอิ๋วสามารถทำ แล้วแดงภายใน7วันเรามาดูกันค่ะว่าอิ๋วทำอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนผสมง่ายๆ ก็คือ ง่ายๆก็คือว่าก๊าซ จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะเขาจะกินก๊าซไข่เน่าเนาะเป็นอาหารเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องทำไข่ให้เน่าเพื่อเป็นอาหารให้เขา คิดง่ายๆแบบนี้นะคะยังไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ก็นี่มีไข่ อันนี้เป็นไข่เป็ดที่สวนเราเองนะคะแล้วก็จะมีชูรส แล้วก็มีน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวอีทำให้ดูค่ะ ไข่อะไรก็ได้นะคะ ไข่เป็ดไข่ไก่แล้วแต่เรามีนะคะ ไข่ไอของอิ๋วมีไข่เป็ดไข่ไก่เราหมดแล้วก็ใช้ ชูรส1ช้อนชานะคะ แล้วก็ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ แค่นี้เองนะคะ ของอิ๋วจะไม่ทำยุ่งยากเลยค่ะเอาแบบง่ายๆเลย หรือเพื่อนๆทำไข่เจียว แล้ว มันติดเศษในถ้วยเล็กๆน้อยๆอะไรเพื่อนๆทอดไม่หมดอะไรประมาณนี้ก็ อย่างเช่นชุบไข่ทอดมันส่วนมากไข่เราจะเหลือนะคะเพื่อนๆก็มาเติมน้ำปลากับชูรสเพิ่มขึ้นแล้วก็เอามาทำก็ได้นะคะง่ายๆเลย นี่ ตีให้เข้ากันแค่นี้พอค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ไข่ฟองหนึ่งนี่สามารถใส่ ทำได้เยอะมากเลยนะคะถ้าเป็นขวดลิตรกว่าๆอย่างนี้นี่6-7 ขวดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าขวดนี้อิ๋วจะใช้แค่1ช้อน เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะให้เป็นอาหารเขาอันนี้พอถ้าใส่เยอะเกินมันก็ กินไม่หมดมันก็ไม่ เป็นช้านะคะ ส่วนน้ำที่เรามาใช้ของอิ๋วใช้เป็นน้ำประปาธรรมดาแต่ว่าเปิดทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อนนะคะอิ๋วเอามากรอกไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแดงหรือไม่แดงขึ้นอยู่กับน้ำอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าใครทำไม่เป็นก็คือแบบว่าตัวเองทำไม่ได้ไม่สำเร็จเราไม่มีความรู้อะไรไม่ใช่นะคะอิ๋วทดลองมาแล้ว ที่เขาบอกว่าให้ไปเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นอยู่แล้ว อิ๋วก็ลองแล้วนะคะ ไม่ได้ผลนะคะ จะสู้น้ำประปาไม่ได้ น้ำประปาซึ่งเปิดทิ้งไว้ให้คลอรีนเขานอนก้นไปแล้วอะค่ะ เอามาใช้ได้เลย หรือไม่งั้นก็ใช้น้ำถังนะเพื่อนๆมีน้ำถังน้ำดื่ม หรือน้ำถ้าขี้เกียจหาน้ำซื้อน้ำขวดมาเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็มาเทน้ำออก เทน้ำออกให้เหลือให้พอได้เขย่าได้ค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย เราเทออกไม่ต้องให้เต็มเกินนะคะ เททิ้งอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเราผสมอันนี้เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ได้เลย ง่ายๆค่ะ นี่ ใส่นี้เข้าไป อย่างละ1ช้อนก็พอ นี่ค่ะ แค่นี้เอง จากนั้นก็ปิด ฝาแล้วก็เขย่า ให้ไข่เขาละลาย ชูรสละลายให้เข้ากันแค่นี้พอค่ะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีหัวเชื้อเติมนะคะ หัวเชื้อหมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ มีจุลินทรีย์ที่เป็นอยู่แล้วนะคะ เป็นอยู่แล้วเนี่ย อย่างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อมาแล้วใช้ไปแล้วมันใกล้จะหมดแล้วเพื่อนๆต้องการขยายเพื่อนๆเอาตัวนี้มาเติมใส่เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ แต่ว่ากรณีที่เราไม่มีหัวเชื้อที่เป็นอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆทำเท่านี้พอค่ะ ใส่อาหารเข้าไปแล้วเอาไปนอนตากแดดได้เลยค่ะ นอนตากแดดแล้วก็เขย่า เดินผ่านก็เขย่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายค่ะว่า ไม่ต้องไปเคร่งครัดอะไรมากเดินผ่านเจอเห็นเขานอนก้นมาแล้วก็มาเขย่าเขย่าแค่นี้เองค่ะ วางไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาค่อยเปลี่ยนสีไปเองนะคะ นี่เห็นไหม ของอิ๋วมีหลากสีเลยเห็นไหมคะอันนี้ทำได้สัปดาห์กว่าๆเขาจะค่อยเปลี่ยนสีของเขาไปเรื่อยๆเพื่อนๆถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะปล่อยเขานอนไว้อย่างนี้แหละนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไว 5-6 วันแดงก็ต้องเติมหัวเชื้อนะคะ เติมหัวเชื้อเข้าไป อันนี้คือจะแดงไวค่ะ ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะให้มีเหลือช่องว่างพอให้เราเขย่าได้นะคะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันแล้วก็เอานอนทิ้งไว้ นี่ขวดที่ใช้ได้ เป็นขวดใสนะคะเพื่อนๆเป็นขวดใส ถ้าเป็นขวดทึบเดี๋ยวแสงเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้จะอาศัยแสงนะคะจะอาศัยแสงแดดเพื่อขยายตัวของเขานะคะ เนี่ย เท่านี้ค่ะ 5-6 วันก็แดงแล้ว 5-6 วันก็จะได้เท่า แม่เขาอย่างนี้เลยนะคะพอเราทิ้งไว้อย่างนี้เขาจะตกตะกอนอาหารเขาจะตกตะกอนแต่เมื่อไหร่ที่ใช้ได้ก็คือไม่มีตะกอนอยู่ก้นนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ คือจุลินทรีย์ก็กินอาหารเต็มที่แล้ว พร้อมที่จะทำงานแล้วเราก็เอาไปทำงานได้เลย ส่วนการทำงาน ส่วนการใช้งานเพื่อนๆ ใช้ช้อนโต๊ะของเราเนี่ยนะคะช้อนซดอาหารเรานี่นะ1ฝักบัวส่วนมากฝักบัวก็ดูที่ว่าเราฝักบัวเรามีกี่ลิตรนะคะของอิ๋วใช้10ลิตร10ลิตรก็ใช้ตัวเนี้ย2ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเป็นถังพ่นถ้าเพื่อนๆใช้ถังพ่นก็ใส่ตัวเนี้ย4ช้อนโต๊ะ ร่วมกับ ฮอร์โมนอย่างอื่นที่เพื่อนๆมีที่เพื่อนๆใช้ค่ะใส่เข้าไปได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนมสดฮอร์โมนนมสด หรือพวกเร่งดอกเร่งอะไรที่เป็นชูรสเป็นกระทิงแดงเป็นอะไรของเพื่อนๆนะคะสูตรไหนๆอ่ะใส่เข้าไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะนับช้อนนับช้อนตามสูตรใครสูตรมันได้เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ หรือถ้าจะลดลาดลงในดิน ใส่ปริมาณเยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆก็ถ้ามีแก้วตวงอย่างนี้ อันนี้มันจะประมาณ50 ซีซีนะคะ หนึ่งบัวรดน้ำ10 ลิตรจะอิ๋วจะใส่ตรงนี้เต็มแก้ว2แก้วนะคะนี่ใส่อย่างนี้ลงไปแล้วลดราดในดินได้เลยค่ะตัวเนี้ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวเนี้ยเขาจะไปปลดปล่อยมูลสัตว์ที่เราใส่ลงไปในดินแล้วเขายังกินไม่ได้นะคะจะไปปลดปล่อยให้เป็น ฮิวมัสแล้ว พืชถึงจะเอาไปกินได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเขาก็จะเป็นช่วยในเรื่องให้ เซลล์ของพืชในพวกใบถ้าเวลาเราไปฉีดป๊อกกี้ใส่ป๊อกกี้ฉีดอย่างเงี้ยใบก็จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อโรคนะคะ เมื่อพืชเรา แข็งแรง ไม่อ่อนแอ แมลงมาแทะกินมันแข็งๆเขาก็จะกินไม่อร่อย เขาก็จะไม่มากินเกษตรอินทรีย์ก็จะป้องกันเขาจะใช้วิธีการป้องกันแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆลองเอามาทำดูค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทำไปแล้วมันไม่แดงก็ไม่ต้องโทษตัวเองว่าตัวเองทำไม่เป็นนะคะอย่าท้อค่ะเริ่มใหม่นะคะ บางทีความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เกิดมาในวันเดียวครั้งเดียวนะคะถ้าทำครั้งนี้แล้วไม่สำเร็จก็อย่าท้อทำใหม่เพราะว่า วัสดุที่ให้ไปนี่ก็คือไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลยค่ะแค่มีไข่ใบเดียวมีชูรสหน่อยนึงน้ำปลาหน่อยนึงเหมือนเรากินไข่เจียวนะคะหรือบางทีเรากินไข่เจียวเรา ปรุงเยอะไปทอดไม่หมดอะไรติดถ้วยอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็มาทำไว้ทีละขวดทีอะไรก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ใส่พอเป็นอาหารพอให้เขาเป็นแก๊สเป็นก๊าซให้เขากินเป็นอาหารเพื่อให้เขาขยายตัวแค่นั้นเองนะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆถ้าไม่รดน้ำต้นไม้เพื่อนๆเอาไปราดในคลอง ในโถถังส้วม ถังเขอะหรืออะไรตรงที่มันมีที่ของเน่าของเหม็นนะคะเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปเทใส่ได้เลย ของอิ๋วนี่ที่เป็นบ่อที่ให้เป็ดลอยน้ำอะไรเงี้ยอิ๋วก็ไปเทเลยเป็นขวดๆลงไปเลยนะคะ เพื่อให้เขา ไปช่วยกินของเน่าเสียในนั้นแล้ว คอกเป็ดคอกไก่เรามันก็จะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ เนี่ยตัวบำบัดน้ำเสียอย่างดีเลยเพื่อนๆ คุณสมบัติเยี่ยมมาก ของอิ๋วทำครั้งแรกก็ไม่สำเร็จนะคะ ไม่สำเร็จก็ไม่ท้อค่ะ ก็เริ่มใหม่ ทีแรกเขาบอกว่าต้องไปเอาจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำธรรมชาติมาใช้ด้วยจะได้เป็นไวอะไรเงี้ยอิ๋วไปลองแล้วจะสู้น้ำประปาไม่ได้ แต่เพื่อนๆบางทีแหล่งน้ำของตัวมันไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองดู ขวดนี้ก็ล้างธรรมดาไม่ต้องไปฆ่าเชื้ออะไรก็ได้ค่ะแค่ล้างให้สะอาดแค่นั้นเองก็กรอกมาแล้วก็ใส่แค่นั้น แล้วก็วางทิ้งไว้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแดดจัด 100% ทั้งวันก็ได้นะคะร่มบ้างลำไรบ้างเนี่ยอย่างอยู่ในร่มอย่างเงี้ยได้แดดครึ่งวันก็ได้ขอให้มีแสงนะคะ แสงไม่จำเป็นต้องเป็นแสงแดดค่ะ แสงที่แบบว่าไม่อยู่ในที่มืดที่ทึบ เป็นใช้ได้นะคะ การเกษตรอย่าทำให้มันยากค่ะทำง่ายๆเข้าไว้นะคะ ทำตามความเข้าใจของเรา แล้วทำไม่สำเร็จก็เริ่มใหม่ วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่พรุ่งนี้ไม่สำเร็จก็เอาใหม่ มันมีหลายๆงวดให้เราต้องแก้ตัวนะคะ ขอแค่เราอย่าท้อเท่านั้นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆก็คงจะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ